การสะท้อนผลการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community PLC ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ทีมรักโนนชัย สมาชิกทีมรักโนนชัย นายสังคมกันหา ครูชำนาญการพิเศษ นายสราวุธดีวงศ์ครูชำนาญการพิเศษ นางนฤมลโคตตะ ครูชำนาญการพิเศษ ทีมรักโนนชัย มีการสะท้อนผลการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 คุณครูสราวุธนำขั้นตอนการทำงานที่จะทบทวน มากางให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจร่วมกัน ขั้นตอนที่ 2 คุณครูสังคมเป็นผู้นำกิจกรรม อธิบายถึงเป้าหมายร่วมกันดังนี้ ข้อ 1 คุณครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เรื่องการเรียนการสอน 2. คุณครูมีการทำงานเป็นทีมอย่างกัลยาณมิตร ข้อ 3 นักเรียนมีการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ข้อ 4 นักเรียนมีการพัฒนาการอ่านการเขียนการคิดเลขเร็ว ผลที่คาดว่าจะได้รับหลังจากทำกิจกรรม โดยทุกคนแสดงความเห็นได้อิสระ ช่วยกันหาขั้นตอน สาเหตุที่ผิดพลาด และช่วยกันหาแนวทางแก้ไขปัญหา ขั้นที่ 3 คุณครูแต่ละคนเล่ากระบวนการขั้นตอนการปฏิบัติงานให้ทุกคนได้ฟัง ตั้งแต่ต้นจนจบ เปิดโอกาสให้ซักถามข้อสงสัย ขั้นที่ 4 คุณครูนฤมลเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็น อภิปรายถึงกระบวนการ หรือขั้นตอนที่ทำให้เกิดปัญหา สาเหตุเกิดจากอะไร คุณครูสังคม สอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.6 ปัญหาที่เกิดขึ้น ข้อ 1 ขั้นสอน นักเรียนไม่เปิดกล้องเวลาเรียนออนไลน์ สาเหตุจากนักเรียนกลัวคุณครูเรียกตอบคำถาม ข้อ 2 นักเรียนเข้าเรียนไม่ตรงเวลาในช่วงแรก สาเหตุเกิดจากสถานการณ์โควิด การเรียนออนไลน์ยังเป็นเรื่องใหม่ นักเรียนยังไม่มีความกระตือรือร้นในการเรียน ข้อ 3 ขั้นสอน นักเรียนไม่ค่อยตอบคำถาม สาเหตุเกิดจากนักเรียนกลัวตอบคำถามผิด และข้อ 4 นักเรียนส่งงานไม่ทันตามกำหนดเวลา สาเหตุการบ้านเยอะนักเรียนทำไม่ทัน คุณครูสราวุธ สอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นป.6 ปัญหาที่เกิดขึ้น ข้อ 1 ขั้นสอน นักเรียนไม่เปิดกล้องเวลาเรียนออนไลน์ สาเหตุจากนักเรียนกลัวครูเรียกตอบคำถาม ข้อ 2 ขั้นสรุป นักเรียนไม่กล้าตอบคำถาม สาเหตุนักเรียนกลัวตอบคำถามผิด และข้อ 3 นักเรียนส่งงานไม่ทันตามกำหนดเวลา สาเหตุการบ้านเยอะนักเรียนทำไม่ทัน คุณครูนฤมลสอนวิชาทักษะคอมพิวเตอร์ชั้นป.6 ปัญหาที่เกิดขึ้น ขั้นสอน นักเรียนไม่เปิดกล้องเวลาเรียนออนไลน์ สาเหตุ นักเรียนกลัวครูเรียกตอบคำถาม ข้อ 2 นักเรียนส่งงานไม่ทันตามกำหนดเวลา สาเหตุการบ้านเยอะ นักเรียนทำไม่ทัน ไม่เข้าใจ ขั้นที่ 5 คุณครูสังคมให้คณะครูร่วมกันสรุปประเด็นกระบวนการ หรือขั้นตอนที่เกิดปัญหา และสาเหตุของการเกิดปัญหา รวมถึงวิธีการปรับปรุงแก้ไข ให้ทุกคนได้รับทราบร่วมกัน ขั้นตอนที่ 6 ร่วมกันจัดทำปรับปรุงกระบวนการ หรือขั้นตอนที่มีปัญหา ออกแบบกระบวนการหรือขั้นตอนดังนี้ ปัญหา นักเรียนปิดกล้องเวลาเรียนออนไลน์ ออกแบบกระบวนการแก้ปัญหาโดย ให้นักเรียนเปิดกล้องเวลาเรียน สร้างบรรยากาศที่เป็นกันเอง ทักทายนักเรียน ไม่นำคะแนนมากดดัน นักเรียนเข้าเรียนไม่ตรงเวลา ออกแบบกระบวนการแก้ปัญหาโดย ทักนักเรียนในไลน์ก่อนเวลาเรียน เพื่อเตือนให้นักเรียนเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเรียน ปัญหานักเรียนไม่กล้าตอบคำถาม ออกแบบกระบวนการแก้ปัญหาโดย คุณครูให้นักเรียนตอบคำถามด้วยความสมัครใจ และกล่าวชมเชย เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ และคุณครูสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเอง ข้อ 4 นักเรียนส่งงานไม่ทันตามเวลา ไม่เข้าใจเนื้อหา ใช้กระบวนการแก้ปัญหาโดย คุณครูแต่ละวิชาคุยกัน และมอบหมายงานให้เหมาะสม ลดงานที่มากลง นักเรียนที่ไม่เข้าใจ ครูเปิดช่องทางสื่อสารทางไลน์ส่วนตัวเพิ่มเติม ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ข้อ 1 นักเรียนเรียนรู้อย่างเข้าใจ ข้อ 2 นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข ผลที่เกิดขึ้นกับคุณครู ข้อ 1 คุณครูสะท้อนการเรียนรู้ร่วมกัน ข้อ 2 คุณครูทำงานร่วมกันเป็นทีม ข้อ 3 คุณครูมีการพัฒนาการเรียนรู้ร่วมกัน ข้อ 4 คุณครูทำงานอย่างมีความสุข ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน โรงเรียนมีวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน